Hello everyone. Hello everyone. สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ทริปนี้นะคะก็เป็นทริปที่เอ่อมาเที่ยวแถวๆชนบทเล็กๆนะคะ แต่ว่าน่ารักนะคุณผู้ชมนะ ดิฉันก็ต้องขอบอกไว้ด้วยว่าน่ารักอ่ะ เป็นชนบทที่น่ารักนะคะ อยู่แถวเอ่อแถวยอร์กเชอร์นะคะ ที่ประเทศอังกฤษนะคะคุณผู้ชม ถ้าใครมีโอกาสได้แวะมาทางนี้นะคะ แวะมานะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเอ่อบอกชื่อว่าชื่ออะไรนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้ ๆ ที่จะหมดฤดูซัมเมอร์ เราก็ต้องกอบโกยในเอ่อแสงแดดแล้วก็บรรยากาศดีๆ ใช่ไหม อีกหน่อยก็จะหนาวแล้วก็เดินทางลำบากนะคุณผู้ชมนะคะ ยิ่งถ้าคนอยู่แถวคัมเบรียนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะ เพราะว่าการเดินทางค่อนข้างที่จะมีหิมะแล้วก็มีsnow นะคะ Have a good weekend and to all of you guys and ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะ By KC Viewpoint นะคะ ขอบคุณค่ะ ดิฉันชอบ England flag มาก ๆ เลยนะคะ England ธงชาตินี่ ดูสิคะ โอ้ สวยจังเลยอะ ดิฉันชอบชอบ
Nice, huh?
อืม
Yeah, this side.
โอ้ยสวยจังเลย มีน้ำตกด้วยคุณผู้ชมดูสิคะ โอ้เนาะ น้ำตกสวยๆคุณผู้ชม แถวนี้ปลูกดอกไม้สวยๆคุณผู้ชม ปลูกดอกไม้สวยมากเลยอะแถวเนี้ย คุณผู้ชมเจ้าขา ขอยไม่อยากกินไอศกรีมอยู่แล้ว หน้าบานจังกระดง อืม ไอศกรีมอร่อยคุณผู้ชม My favorite บูบูกุม บูบูกุมก็คือไอศกรีม รสรสชาติคือเด็กหน่อยอะแต่มันแซ่บนะ อืม แซ่บนะคุณผู้ชม อร่อยอร่อย I love this flavor and I love coconut milk as well.
น่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวคุณคุณผู้ชม ดู คุณยายคุณป้า มานั่งถักไอ้นี่ให้กับเอ่ออะไรนะ ถนน <laughs> น่ารักอ่ะ so cute ลูก สิคะ
On the house all the time. Oh.
<laughs> So cute very cute เขาถักเขาถักหมวกให้ คุณยาย grandma ใช่ไหมคะ knitting น่ารักอ่ะ น่ารัก แถวยาวไปหมดเลย